ณร้านเบอร์เกอร์เครปปี้เครปใต้ท้องทะเล แฮะ ที่นี่มันร้านเบอร์เกอร์เครปปี้เครปของคุณมิสเตอร์เครปนี่นะ ทำไมเราสองคนถึงได้มาโผล่ที่นี่ได้ล่ะ ทันใดนั้นเองสปันเมาก็พูดขึ้นว่าแต่แต่แต่นี่พวกนายสองคนจะมาเพื่อทำลายล้างพังทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่ใช่ไหมมิสเตอร์เครปรีบพูดต่อว่าเร็วเข้าพวกเราจับเจ้าหนูกับเจ้าเหมียวนั่นไว้ อย่าให้พวกเขาหนีไปนะ เอิมฉันคิดว่าเราต้องวิ่งหนีกันแล้วล่ะเจ้าเหมียว ไปเร็วเจ้าเหมียวออกทางประตูเร็วเข้า ไปก่อนนะฟึบฮะฮะฮะต้องรีบวิ่งหนีก่อนแล้วเอ้ย เจ้าเหมียวหนีออกมาทางหน้าต่างหน้าที่ถังขยะพอดีเลยเฮ้ยนี่เจ้าแพลงก์ต้น เจ้าหุ่นยนต์คาเรนช่วยด้วย เฮ้ยเดี๋ยวสิช้าก่อนเจ้าหนูน้อย ถ้าต้องการให้ฉันช่วยพวกนายละก็นายจะต้องไปเอาสูตรลับเบอร์เกอร์เครปปี้แพตตี้ของมิสเตอร์เครปที่ซ่อนไว้ในร้านเครปปี้เครปมาให้ฉันก่อนนะ แล้วฉันน่ะถึงจะช่วยให้พวกนายออกไปจากที่นี่ได้ยังไงล่ะ <laughs> เอาล่ะ ฉันจะรอพวกนายอยู่บนถนนสุดซอยตรงนี้แหละ รีบไปรีบมาล่ะ สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็ยังกันในเกม Roblox กันอีกแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ค่ะ เราก็จะมาเล่นเกมคิตตี้แมวไล่จับหนูใน part ใหม่ๆกันต่อเนาะ เรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อนั้น ถ้าอย่างนั้นเราเข้าไปใน map chapter ที่ ห้า กันต่อเลยจ้า ก็โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะไปเล่นใน chapter ที่ ห้า กันต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชุด costume ของน้องแมวแล้วก็น้องหนูกันก่อนดีกว่าเนาะ ก็ในตัวเกมนะคะ เขาก็จะสามารถให้เราซื้อชุด costume หรือว่าท่า emotion ได้ด้วยนะ หรือว่าจะใช้เป็น Robux นะคะ หรือว่าจะใช้เป็นเจ้าชีสหรือว่าเหรียญในเกมซื้อก็ได้เนาะ แต่ว่าจะลองใช้ Robux ซื้อค่ะ เพราะว่าเราชอบชุดนี้ เป็นชุดโดนัทสีฟ้า <laughs> น่ารักดีเนาะ โอเคหลังนั้นเราก็ใส่กันเลย
เฮ้ยพี่เคนซื้อด้วย
ขอไม่เคนซื้อสีอะไรอ่ะ
หาเดี๋ยวใครดูในเกมดิ surprise surprise
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมกันแล้วนะ
อ่ะเห็นหมดเลยพี่เคนสีขาว
<laughs> แล้วก็เลือกเป็น bot ดีกว่านะคะ
ใช่
ให้เจ้าแมวเนี่ยกลายเป็น bot เนาะ
ไม่งั้นนะฮะอ้อมเป็นพี่เคนตายแน่ๆเลย
รู้สึกว่าใน map นี้นะคะ จะคล้ายๆกับการ์ตูนที่ชื่อว่า Tom and Jerry เนาะ เราก็จะเลือก map ใหม่ค่ะ ซึ่ง map นี้ก็คือ map ของสปันบ๊อบนะคะ
เอ๊ะมันคุณไอ้สับปะรดตรงกลางเนี่ย
<laughs> map ของสปันบ๊อบไงใน chapter ที่ ห้า นะคะ เลือกแบบระดับความยากง่ายนะคะ ก็เลือกแบบ normal กันละกันเนาะ
normal ไปเลย จัดไปแบบโหด
จัดไปหนักๆ จัดแบบหนักไปเลยเนาะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มปฏิบัติการหนูวิ่งหนีแมวแมวไล่จับหนูก็ดีกว่าเนาะเย้ยพี่เคนเจ้าแมวทอมมันอยู่ที่ไหนอะ
ๆเฮ้ยเร็วเข้าอ้อมรีบหนีเร็วเดี๋ยวมันมาแล้ว
เราหยิบไม้ได้แล้ว เราได้ไม้แผ่นกระดานมาแล้วค่ะ
อ้า มาแล้วอ้อมมาแล้วไปเร็วไปเร็ว
เอ้ยกำลังรีบวาง <laughs> มาเร็วมาเร็วพี่เคนแมวมันมาแล้ว
วางยังวางยัง โอ้ยไล่ก้นมาแล้ว
มาเร็ววิ่งเร็ว
อาจีไปไม่ได้อ้อมทางตันน่ะ
พื้นแตกอะไปไม่ได้อะพี่เคน เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปทางเดิมมันก่อนเนาะ
เฮ้ยระวังนะอ้อมอยู่ข้างหน้าเปล่านะ
ต้องทำการปลดล็อก item กันก่อนนะ เอ้ยดูดิ มีประกาศจับแมวหนูอะเต็มไปหมดเลยอะ
เขาประกาศจับอ้อมด้วย <laughs> พี่เคนจับอ้อมไปส่งได้ปะเนี่ย
เอ้ยไม่ได้ดิ เราเป็นพวกเดียวกันไม่ใช่หรอ
อ่ะจริงดิอ่ะมาแล้วอ้อมมาแล้วมาแล้วไปเร็ว
เฮ้ย พี่เคนมีไขควงอยู่ตรงนี้ด้วยอะ
โอ้ยไม่เอาละไข่คงไข่ควง <laughs> ไป
หนีก่อนแล้วหนีก่อนเพนก่อนเพนก่อน
โอ้ยเกือบไป
เอ้ยตรงนี้มันล็อกอะไปแล้วพี่เคน
อ่า
บอบแมวมาแล้ว
ตามอ้อมมาแล้วไปเร็วรอช้าอยู่ใหญ่
<laughs> เจ้าแมวเหมียวมันมาแล้วอะให้พี่เคนขวานขวานหยิบขวานก่อน
ฮะโอเคนี่ได้ขวานละ ฮ่ามาสิเจ้าแมวมาเฉาะหัวดีกว่า
ไปเร็วไปเร็ว เพ่นก่อนเพ่นก่อนเฮ้ยได้ไหมกระดาษแล้วแม่พี่เคน
ไป
เก็บไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวปลดล็อกประตูก่อนเนาะมันจะได้เปิดทางหนีได้
จังหวะนี้แหละ ทางไหนต่อดีอ่ะ
ทางนี้ทางนี้แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเปิดประตูก่อนฮ่านี่ไง
อ่าทางออก
ทางหนีของเรานี่เอ้ย
อุ้ยกลัวจุงเบย
<laughs> ตอนนี้นะรู้สึกนะคะว่าเราจะอยู่กันที่ร้านอาหารใต้ท้องทะเลของเครปปี้เครปกันเนาะ
อ่ะปิดประตูกระแทกพี่เคนทำไมเนี่ยโอ้
อ่าตอดตอดนิ้วลั่น
จมูกยิ่งบี้บี้อยู่
<laughs> โอเคเรามาทางนี้กันดีกว่าเนาะเฮ้ยต้องไปหาของกันก่อนนะคะดูดิประกาศจับของเราเต็มไปหมดเลยอะโอเคได้ไม้กระดานมาละเรียบร้อยพี่เคนเราเดินผ่านอย่างสะดวกสบายแล้วล่ะ
อ่าคราวนี้ก็ไปได้รอบแบบแล้วเนาะ
ปลอดภัยละ เฮ้ยมีแมงกะพรุนด้วยเหรอ
อุ้ยน่ากินจุงเอาไปยำน้ำมันงาได้ปะ
<laughs> เอ้ยอย่าเลยพี่เคนสงสารมันเฮ้ยเราได้ pickaxe มาแล้ว
อ่าไปไปเปิด minecraft กันดีกว่าได้เวลาตัดต้นไม้กับขุดแร่กันแล้ว
เรา pickaxe มาทำอะไรอ่ะเฮ้ย
ไม่รู้เหมือนกันนี่เขาให้เราไปขุดอะไรก็ไม่รู้เนาะ
ออกทางไหนดีอ่ะทางนี้ดีกว่าเนาะ
โอ้นี่อะไรเนี่ย
เฮ้ยเหมือนตู้ปลาโหลแก้วอะไรสักอย่างอ่ะ
เฮ้ยนี่ต้องเป็นบ้านของเจ้ากระรอกแน่ๆเลย
เอ้ยดูดิประกาศจับแมวเนี่ย
โอ้ว้าวมีของให้เก็บด้วยเหรออ่าถ้าอย่างนั้นต้องใช้ขวานเฉาะแล้วเฉาะต้นไม้
เอ้ย
ฮึบฮึบนี่มาแล้ว
อ๋อได้บล็อกไม้มาแล้วพี่เคน
โอ้โหเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมเลย
เดี๋ยวเราจะเก็บบล็อกไม้ไว้ก่อนเนาะเฮ้ยระวังแมวไว้นะ
<laughs> อุ้ยระวังนะอ้อมเมื่อกี้พี่เคนเหมือนเห็นมันติดบั๊กอยู่ข้างบนนะดิ
ฮะเอาละแมวไม่อยู่หนูล่าเริงทางนี้พี่เคน
ฮะอะไรเนี่ยอ๋อที่จับปลา
กระชอนดักปลาใช่ปะ
เอาไว้จับอ้อมไหมปะ
เอ้ยไม่ได้ครับเป็นหนู
<laughs>
<laughs> ดูดิมีโดนัทตรงห่วงยางเนี่ย
แล้วทำไงวันนี้ร้านปิดนะอ้อมเข้าไม่ได้ดิ
ไม่เป็นไรนะรู้หรือเปล่าวันนี้เรามาทำอะไรกันน่ะ
ทำอะไรหรอ
วันนี้เราจะมาแบบว่าจิกสูตรลับเครปปี้แพตตี้ยังไงล่ะ
โอ้โหได้ข่าวว่ามันเป็นแฮมเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุดในท้องทะเลเลยนี่นะ
มีไงตู้ปลดล็อกพี่เคน
หาได้มาหนึ่งอย่างละ
ใช่แล้วแต่ว่ายังขาดอีกหลายอย่างด้วยกันนะเอ้ยเจอแล้วพี่เคนพลั่ว
อ่าโอเคเกือบครบแล้ว
อันนี้พลั่วหน้าตาเหมือนกระชอนเหมือนแบบตะลึกตะลงตะหลิว
<laughs> นั่นดิไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
อุ๊ยระวังกับดักด้วยนะ
อ่ากับดักแค่นี้ทำอะไรพี่เคนไม่ได้หรอก
อันแน่ใจเหรอระวังตกน้ำนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี้บ้านใครเนี่ย
บ้านใครก็ไม่ต้องดูดีมีของป่ะ
เฮ้ยมีทางออกของหนูด้วยมีชะแลงด้วยพี่เคนหยิบได้ปะ
ฮะ ไหนไหนไหนอ้าวเก็บไม่ได้อ้อมโอ
เก็บไม่ได้เหร้อ
เขาจะทำให้เสร็จมั้ง
ไม่เป็นไรพี่เคนเราไปกันต่อดีกว่ามันต้องมีทางออกดิ
เอ้ยนั่นไง เจ้าแมวติดอยู่บนบ้านนะอ้อมเห็นเปล่า
<laughs> เห็นเห็นเห็นบ้านสับปะรดยัง
เห็นแล้ว
วิเจ้าแมวเหมียวหลับงีบอีกแล้ว
โอ้โหสบายแฮะอะไรเงี้ยไปแล้ว
เอ้ยเอาพลั่วมาขุดถ่านได้ถ่านมาแล้วพี่เคน
โอ้โห ได้โคมาแล้ว
ใช่ได้ถ่านหินมาแล้ว
เกือบแล้วเกือบแล้วอีกนิดนึง
เราเก็บถ่านหินมาแล้วนะ
ไปไปเมื่อกี้พี่เคนเหมือนเห็นแมงกะพรุนอยู่ฝั่งนู้นนะพี่เคนไปจับแมงกะพรุนเล่นดีกว่า
เฮ้ยนี่ไงบ้านสับปะรดเราต้องใช้ pickaxe เนี่ยตอกเศษสับปะรดออกมา
โอ้โหออกมาเลี่ยมเหลี่ยม
สับปะรดนี่ก็ต้องเป็นบ้านของสะพานบ๊อบใช่ไหมเอ้ย
อุ้ยนี่ไงแมงกะพรุนตัวน้อยจับแล้วนะ
แมงกะพรุน
อาชาฮึบนี่เลย
เอาเลย <laughs> ได้มาแล้วได้แมงกะพรุนมาแล้วพี่เคน
ไปอ้อมไปหาน้ำมันงากันดีกว่า
อ๋อไม่เอาอ่ะอยากกินแบบว่าแมงกะพรุนสีแดงนะไม่เอาสีชมพูหน้าตามันแปลกๆอ่ะ
อาจจะเป็นแมงกะพรุนพิษก็ได้นะ
โอเค ค่อยๆเดินนะพี่เคนระวังตกลงไปนะ
ไปเร็วไปเร็วเวลาเริ่มเหลือน้อยแล้วเนี่ย
โอเคปลดล็อกกันเลยเนาะเอาล่ะนี่สับปะรดใส่ตรงนี้แล้วก็ถ่านหินใส่ตรงนี้
ใส่เลยใส่เลยแล้วของพี่เคนน่ะหาตรงนี้เองเหรอ
นี่ไงของพี่เคนแมงกะพรุนใส่ตรงกลาง
โอ้ครบแล้วเชียฮู
ยังยังพี่เคนยังไม่ครบยังขาดสาหร่ายทะเลสีเขียว
เอา งานงอกแล้ว
เราต้องไปหาสาหร่ายทะเลสีเขียวมาก่อนเนาะเฮ้ยระวังกับดักด้วยนะพี่เคน
แล้วหาจากที่ไหนเนี่ยอ้าอ้อมติดพี่เคนติดโอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วย
ฮะ <laughs> กด spacebar spacebar เร็ว
โอ้ยช่วยด้วยโอ้ยเท้ากระดิกกระดิกอ้อโอ้ยแย่แล้วมันงับเท้าพี่เคนนะดิ
<laughs> เอ้ยพี่เคนน่ะอย่ากระตกกระตากดิเดี๋ยวเจ้าแมวทอมมันก็รู้ตัวหรอก
โอ้ยดีนึกว่าจะตายไหมล่ะ
ทางนี้ทางนี้เจ้าแมวเหมียวไม่เห็นหรอก
ว่าแต่ว่ากรรไกรอยู่ไหนนะเนี่ย
นั่นน่ะดิเฮ้ยมันมีอยู่ห้องนึงที่เรายังไม่ได้หานะ
หาห้องนี้ใช่ป่ะ
นี่ไงห้องของเจ้าแมวเหมียวอ่ะ
ไปเร็วไปเร็วมีไหมอ่ะ
เฮ้ยนั่นไงเจอแล้วกรรไกรมาแอบอยู่ตรงนี้เองไปพี่เคนไปเร็วเวลาจะหมดแล้ว
โอ้ว้าว ถ้าอย่างนั้นต้องไปตัดของชิ้นสุดท้ายกันแล้วว่าแต่มันคืออะไรอ่ะ
เราต้องเร่งฝีเท้าหน่อยอันสุดท้ายเนี่ยเหรอต้องตัดสาหร่ายทะเลไง
อ๋อมันก็คือรวมพลสูตรลับคริปปี้เครปใช่ไหม
ใช่แล้วเป็นสูตรลับเบอร์เกอร์ของเครปปี้แพตตี้เฮ้ยนี่ไงสาหร่ายทะเลอ่อนต้องเป็นสีเขียวอ่อนเท่านั้นนะ
อ่า อุ้ยน่ากินจุงเอาเอาไปย่างแล้วก็โรยเกลือดิ
อ๋อมันเค็มปะ
<laughs>
ไปแล้วพี่เคนของชิ้นสุดท้ายแล้ว
ไปเร็วจะหมดเวลาแล้วอ้อม
เห็นบ้านสับปะรดด้วยอ่ะ <laughs> เฮ้ยมาเร็วทางนี้เราต้องอ้อมมาทางนี้หลบเจ้าแมวเหมียวก่อนเดี๋ยวมันจะเห็นเข้า
ไม่เห็นหรอกมันติดบั๊กอยู่ข้างบนอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวต้องไปล่อมันซะหน่อยแล้วนี่อันสุดท้ายใส่เข้าไปเลย
เย้ชโย
เฮ้ยนี่ไง
ได้แล้ว
เราได้แล้วพี่เคนสูตรลับเบอร์เกอร์ของเครปปี้แพตตี้
โอ้หวาเป็นแผ่นเลย
ของร้านมิสเตอร์เครปนะ
<laughs> แล้วมันเขียนว่ายังไงอ้อม
เขาบอกว่าเป็นสูตรลับในตำนานของรักของสปันบ๊อบเลยนะ
โอ้โห
เอ้ย
ตามจนมะละกอแหลกเลยแบบนี้
<laughs> อันนี้ตำนานปะเนี่ยเฮ้ยเรามิสเตอร์เครปเขาจะมาเจอเราหรือเปล่าวะ
ไม่เจอหรอกเพราะเราสองคนเป็นหนูที่ไวที่สุดในโลก
เราไปล่อแมวกันก่อน <laughs> เราไปล่อแมวมาก่อนดีปะ
ฮะจะไปล่อมันทำไมมันอยู่ในนั้นดีแล้ว
อันน่ามันตามเราไม่ทันหรอกนะมันจับเราไม่ได้หรอกเราว่องกว่ามัน
ไม่ระทึกไม่พอใจใช่ไหม
เดี๋ยวเขาจะขึ้นไปล่อมันนะพี่เคนอะรออยู่แถวนี้นะ
<laughs> บวกเลยเอ้า อ่ะจะดีเหรอ
เดี๋ยวพี่เคนโดนจับไปอะเขางานงอกเลย
เอาสูตรลับมาให้ตรงนี้กันดีกว่าไหม
<laughs> ไม่เป็นไรนะเจ้าแมวเหมียวแอบงีบอีกแล้วเหรอแอบหลับเหรอ
เอาหลับพอดีเลย
ไอ้แน่จริงก็จับไม่ได้หรอกแน่จริงก็มาดิ เต้นรอแล้วเนี่ยเฮ้ย
มันตื่นแล้วนะอ้อม
ไอ้เจ้าหนูพวกนี้นี่กลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
มาแล้วหนีแล้วที่มาให้อภัยแล้ว
<laughs> ใครจะหยุดให้โง่ล่ะ <laughs> มาดิแน่จริงก็ตามจับเลย
นี่ไงเอาไปให้คุณแพนต้นเลย
เอาล่ะ เอาสูตรลับไปให้เจ้าแพลงก์ต้นกับเจ้าหุ่นยนต์อย่างคาวเรนกันก่อนเนาะอ่ะนี่เจ้าแพลงก์ต้นฉันได้สูตรลับเบอร์เกอร์เครปปี้แพตตี้มาแล้วนะอ๋อไม่น่าเชื่อเลยวันไหนจะหาสูตรลับมาเจอน่ะอ่ะเอาไปสิขอบคุณนะเจ้าหนูน้อยแต่ว่าเสียใจดินะฉันคงช่วยพวกนายไม่ได้หรอกฮะทำไมล่ะเกิดอะไรขึ้นหรอ
ชแหว
ก็เราตกลงตามสัญญากันไว้แล้วนี่นะ <laughs> เจ้าหนูน้อยซื่อบื้อเอ้ยนายถูกฉันหลอกก็ล่ะเอ้ยนายแน่เจ้าแพลงก์ตอนเจ้าเล่ห์เอ้ยนี่พวกนาย เจ้าหนูน้อยมาอยู่ที่นี่จับตัวไปเร็ว <laughs> เฮ้ยโดนเจ้าแพลงก์ตอนหลอกจนได้ ไปแล้วเจ้าเหมียวน้อย มาทางนี้แล้ว มาเร็วเจ้าเหมียว เราต้องหนีขึ้นไปทางยานอวกาศกันแล้วนะ ขึ้นจรวดกันก่อนแล้วเข้า โอ้โห นี่เรากำลังขึ้นจรวดไปท่องอวกาศกันเหรอเนี่ย โอ้โห ตอนนี้เจ้าแมวเหมียวกับเจ้าหนูค่ะกำลังท่องอวกาศค่ะ ไปยังโลกใหม่โลกของกัมบอลนะคะ ที่อยู่ใน Cartoon Network เนาะ โอเคค่ะ ก็จบแล้วนะคะ กับ map ของ chapter ที่ ห้า นะ โอ้เล่นแป๊บเดียวได้ตังค์มาตั้งเยอะนะแสดงว่าชุดของมันเนี่ยอาจจะคูณก็ได้นะ
โอ้ยนี่ฉาจุงเบยพี่เคนต้องซื้อชุดใหม่บ้างแล้ว
อันน่าเป็นหนูขาวไปอะดีแล้ว <laughs> ก็โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราขอเล่นเกม Roblox Kitty ใน chapter ที่ ห้า ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ แล้วก็เรื่องราวของ chapter ที่ หก จะเป็นยังไงกันต่อนะคะ ต้องรอติดตามชมกันรอบหน้านะคะ ว่าผู้พัฒนาเกมเนี่ย เขาจะทำเรื่องราวยังไงต่อไปเกี่ยวกับเกมบอลใน Cartoon Network นะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบเล่นเกม Roblox แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราเนี่ยทำเกม Roblox กันต่อไปด้วยนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย